ไหมเนี่ย นี่เอาไปอยู่กับกระต่ายเพื่อนหนู มีกลิ่นหนูด้วย นี่ นี่ ฮะ โอ้โอ้โห โอ้โห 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 เออ
อ้าว สบตาหน่อยสบตา
โอ้ยนิดครับ ฮาดิสครับ แล้วปากคิดถึงนะ ฮาดิสครับ ใครชื่อฮาดิส
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮาดิสเด้อ ฮาดิสคิดถึงป้าป่าเปล่า โอ้โหทำปากจูก่อนไหนทำปากจูนิดนึงเร็ว ทำปากจูก่อนเร็วจู ทำปากจูก่อน ทำปากจูปากจูไหนปากจูจุ๊บจุ๊บเร็ว ปากจูก่อนเร็ว อู้ว้าวร้องเลยไหนปากจู ทำปากจูฮาดิสครับทำปากจูก่อนเร็ว ไหนทำปากจูเร็ว ไหนปากจูดิ อู้ ให้ปากจู เอาเลยเอาไปปากจูก่อน อู้เลย เจ้าทำปากจูอันไหนปากจูเร็วๆอู้เลยทำปากจูอู้เลยเร็ว
นี่เมื่อกี้กินจุก กินจุกหลอกตั้งนานเนี่ย
อ่า
เอามา
มาม่าแกล้งเหรอของปลอมไม่ดูดแก้ว
แย่
ไม่กินหรอกกูรู้เห็นไหม
เมื่อกี้กินตั้งนาน
กินก็ตาย เนอะ
หรือไม่ไหวไม่กินแหละ
รู้แล้วไงรู้แล้วไงอันนี้ฉลาดไง ใช่ไหม ใช่เปล่า คนเก่งอะนะมันรู้เนอะ ใครคนเก่ง ใครคนเก่งครับ ไหนคนเก่งยกมือขึ้น ไอ้คนเก่งยกมือขึ้นเร็ว คนเก่งยกมือขึ้นเร็ว ทำปากจูก็เร็ว
<chuckles>
เอายกมือแล้วคนเก่งยกมือเห็นไหม รู้ด้วยนะคนเก่งนะ โอ้ เดี๋ยวก็ร้องอีกแล้วโอ้โหยกใหญ่เลยคนเก่งยกมือใหญ่เลยโอ้โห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 คนเก่งยกมือใหญ่เลย โอ้โห
อ่ะ
อืม
นี่ป่าอยู่นี่
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บกัน โอ้โหจุ๊บจุ๊บป๊าป๊านะ โอ้โห โอ้ รู้ มีคนบอกว่าให้เขียนคิ้วหน่อยนึงนะคิ้วไปไหนหมด
<chuckles>
FC บอกว่าเขียนคิ้วนิดนึงนะครับ รู้เปล่า FC บอกมาบอกว่าคิ้วไปไหนหมดเลย หืม
คิ้วไปเที่ยว
เขียนคิ้วนิดนึงนะ
โจ้เข้าใจผิดแล้ว
คิ้วเดี๋ยวไปเที่ยว
เนอะ <laughs> โอ้โหโอ้โห เนอะ โอ้โห ดูตาดิตาโตนะเนี่ย ตาตีแต่โตนะเนี่ยโอ้โห เหรอฟ้องอะไรใครแกล้ง ฟ้องอะไรป๊าป๋า ฮะ ใครแกล้ง โอ้หมามาแกล้งเหรอ
แกล้ง
ใช่เปล่า
เลย
เหรอ
แหม
โอ้
ใครคุยกับใครลูกคุยกับใคร
ฟ้องพ่อป๋าเหรอ
ฮะหนูคุยกับใครลูก คุยกับใคร
เออมองยายใหญ่เลย
อื้อหือคุยกับใครลูกคุยไปคุยกับป๋าไป
<laughs> มองยาย
เป็นเสียง
เออ เด้อคุยกับยายเหรอ เหรอ ไปหายายแล้วเหรอ
เนี่ยกลับไปตัดเล็บด้วยเล็บยาว
ฮะ ตัดเล็บยัง ฮะ ตัดเล็บยังเดี๋ยวขูดหน้าอีกนะ
ยังไม่ตัด ขวนไปแล้ว
ฮะ
ทายาไปแล้ว
โอ้ไม่ได้นะอย่าไม่หล่อนะ เออไม่ได้นะ รู้เปล่า รู้ไหมเนี่ยว่าป่าพูดอะรู้ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวต้องไปทำถ่ายแบบไม่ได้นะ <laughs> ไหนยังไม่ทำปากจู่ให้ดูเลย